สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเจ้าจักรยาน G-Force G-14 ครับ ข้อดีข้อที่1นะครับที่ผมชอบนะ รูปทรงสวยครับ ข้อที่2ครับไม่มีโซ่ใช้เพลาขับแทนโซ่นะครับ ข้อที่3ครับน้ำหนักเบาแล้วก็มีน้ำหนักเพียงแค่ 20 กิโลกรัมครับ ข้อที่4ครับพับได้นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะ ข้อที่5ครับใช้ปั่นได้ขับด้วยไฟฟ้าได้นะครับ ข้อที่6ครับชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ในขณะที่เราปั่นเล่นหรือว่าใช้งานอยู่เป็น power bank เคลื่อนที่ได้เลยนะครับ ข้อที่7ครับความชอบครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูข้อเสียของเจ้า G-Force G-14 คันนี้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือไม่มีตะกร้าใส่ของในด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของจักรยานนะ ข้อที่2ครับไม่มีไฟเบรกครับ ทั้งๆที่แบบว่ามีไฟหน้าแล้วก็มีไฟท้ายนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้มีนะครับ ผมอยากให้มีไฟเบรกนะครับ เวลาเรากำเบรกแล้วก็จะได้มีไฟเบรกเตือนรถคันที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ ข้อที่3ครับไม่เหมาะสำหรับการซ้อนท้ายนะครับ เพราะว่าเบาะด้านหลังเนี่ยเล็กมากๆครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่สั้นๆนะครับ รถมันคันเล็กครับ ไม่ใหญ่อะไรมาก มันก็เลยไม่เหมาะสำหรับการซ้อนท้ายนะ ทุกคนนะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราซ้อนท้าย2คนนะครับ น้ำหนักมันเยอะขึ้น เขาเรียกว่าแรงฝืนมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้สิ้นเปลืองแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ ข้อที่4นะครับ เวลาเรายืนปั่นส้นรองเท้าของเรานะครับ จะโดนพักเท้าด้านหลังครับ ข้อที่5ครับ ไม่มีระบบแบบปั่นเพื่อดูความเร็วเฉยๆนะครับ ก็คือถ้าเราเปิดกุญแจนะ แล้วก็เราปั่นไป มันจะเป็นระบบช่วยปั่นไปเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะ เพียงแค่แบบว่าผมมีความรู้สึกว่าอยากจะปั่นดูความเร็วเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีนะ ถ้าเราปั่นเปิดกุญแจด้วย มันจะเป็นการช่วยปั่นไปเลยนะครับ ข้อที่6นะครับ ล้อมีขนาดเล็กเกินไปนะครับ ผมว่าถ้าเป็นล้อ 16 นิ้วจะกำลังดีนะครับ แต่ว่าล้อจักรยานคันนี้นะครับ มีเพียง 14 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ข้อที่7ครับ การ service แล้วก็การเปลี่ยนยางนะครับสำหรับข้อเสียนะ ผมว่านะครับในอนาคตน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ การ service และการเปลี่ยนยางนี่นะครับ เพราะว่านะมันไม่มีร้านทั่วไปนะ แบบว่าขายยางขนาดนี้นะครับ แล้วก็ล้อขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะใช้ทักษะความสามารถนะครับ ความเชี่ยวชาญสักหน่อยนะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าความรู้เฉพาะด้านนะครับ เฉพาะรถจักรยานไฟฟ้าเท่านั้นนะที่เปลี่ยนได้นะครับ ผมว่ายางของเจ้า G-Force G-14 คันนี้นะครับ ก็จะเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครแชร์ได้ก็แชร์คลิปช่วยผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะในการทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับว่า ในการขับขี่ G-Force G14 นะครับเป็นยังไงบ้างนะผมก็ขับอยู่ 3 รอบนะครับรอบแรกนะครับผมก็โดยการเปิดกุญแจแล้วก็บิดหมดปลอกเลยนะครับก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าผมสามารถบิดได้จนถึง 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนรอบที่2นะครับก็จะเป็นการปิดกุญแจนะครับแล้วก็ ปั่นเฉยๆนะครับว่ามันสามารถปั่นได้เร็วขนาดไหนนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายครับรอบที่3นะก็จะเป็นการช่วยปั่นครับปั่นไปด้วยแล้วก็เปิดกุญแจไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้บิดคันเร่งนะครับเราแค่เปิดกุญแจแล้วก็เอาเท้าเนี่ยปั่นช่วยตอนแรกแล้วก็ปั่นเล่นเบาๆไปนะครับช่วยมันไปความเร็วมันก็จะล็อกอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ข้อแนะนำของผมนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่ใครอยากจะซื้อหรือว่ามีรถจักรยานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ห้ามจอดตากแดดเป็นระยะเวลานานๆนะครับแล้วก็ห้ามจอดตากฝนหรือว่าจอดจมน้ำอะไรพวกนี้นะถ้าจอดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมว่ามันไม่ดีแน่นอนนะครับมันอาจจะทำให้พวกเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเสียได้นะเพื่อนๆทุกคนนะครับส่วนการตากแดดนะผมว่าเพราะว่ารถคันนี้นะมันมีแบตเตอรี่นะที่อยู่ในรถนะครับไม่ควรที่จะจอดตากแดดหรือว่ามีอากาศร้อนมากๆอะไรแบบนี้นะไม่สามารถจอดทิ้งทั้งวันได้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ